ฮัลโหลครับ อยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับ ตอนนี้ก็เราจะมารีวิวของเข้าใหม่ เพราะว่า อืม เรามารีวิวของเข้าใหม่กันนะครับ ถึงจะไม่ค่อยอารมณ์รีวิวเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าเราเห็นความจริงแล้วเราก็ต้องยอมรับกับความจริงนะครับ บางทีเราก็ไม่ควรไปฝืนกับสิ่งที่มันเป็นนะครับยอมรับความจริงแล้วยอมรับไปเถอะครับ ความผิดพลาดอาจจะเป็นเราเองครับ ไม่ได้เป็นที่เขาเลย โอเคก็เข้าเรื่องครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของเข้าใหม่จะเป็นตุรกีนะครับ วงล้อโชคชะตานะครับ ก็มาสุ่มกันครับ มันก็จะเป็นท่าเต้นนะครับท่าตลกของพี่เอกครับ แล้วก็ไอวอลครับ ก็สิ่งที่น่าสนใจมีสองมีแค่สองอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้ที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ซื้อเป็นท่าเต้นก่อนแล้วกัน ท่าเต้นถูกกว่า โอเค เราได้ท่าเต้นมาแล้วเราใส่ใส่เลย เอ่อ ลากมาไม่ได้ โอเค ได้ท่าเต้นแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็สุ่มอีกรอบหนึ่ง เราสุ่มเอาไว้บอลครับ <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอเค แปดสิบห้าครับ ก็ถูกกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ได้มาที่ร้อยสี่เพชรนะฮะ โอเคฮะ ไอวอลก็เท่นะฮะ ไม่ อื้อหือ เท่มากเลย สวมใส่เลย แล้วก็เป็นชุดตัวนี้นะฮะ ชุดตัวนี้ผมอยากได้มากเลย ซากุซ่าสตรีชายนะฮะ โอเค เก้าเพชร ได้ครับ เยี่ยมยอดครับ อย่างเงี้ยที่ผมต้องการ ตัดความเศร้าผมได้ดีเลย โอเค เปิดครับ สวมใส่ นี่ แค่นี้ผมก็พอใจละ เหลือสองชุดนี้ฮะ ชุดเสือ ชุดเสือกับชุดอันนี้นะฮะ เนี่ย อันนี้ผมก็อยากได้นะ โคมไฟ เป็นกล่องศพ แต่ไม่เอาฮะ แต่ไม่เอา ได้ที่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ได้หลายอย่างอยู่นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นตู้ลัคกี้นะฮะ เป็นตานะฮะ เป็นลูกตา เป็นตาแดงกลับมาฮะ แล้วก็อันนี้เป็นตาสายฟ้าหรือเปล่า นี่ก็เป็นตาน้ำเงินนะฮะ ตาฟ้านะฮะ ที่เขาเรียกกันว่าตาฟ้า อันนี้ก็ตาแดงเช่นกันฮะ แต่มีรอยสักนะฮะ มีรอยสักตรงตา ผมไม่ได้ถอดหน้ากากให้ดูนะ ถ้ามันถอด ถ้ามันถอดหน้ากากมันจะ มันจะมีความแบบละมุดเห็นได้ง่ายกว่า โอเค ก็เริ่มต้น เริ่มต้นครั้งแรกที่หกเพชรนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นแปดเพชรขึ้นไปนะฮะ ก็มีแค่นี้ เออ มีขั้นนะฮะ ขั้น ขั้นใหม่ฮะ นี่ก็เป็นสุ่มตั๋วขั้นใหม่ เราไปรีวิวขั้นใหม่กันดีกว่า นี่ก็จะเป็นขั้นใหม่นะฮะ ก็โอเค ถ้าเราเติมนะฮะ ขั้นแรกเลยก็จะเป็นชุดผู้หญิงฮะ ที่สองก็จะเป็น เอ่อ อะไรนะ กล่องศพ ใช่ฮะ กล่องศพ กล่องศพตอนเวลสามสิบจะได้กล่องศพนะฮะ ก็เก็บไปที่เลเวลสี่สิบจะได้ที่สเก็ตบอร์ดฮะ เวลห้าสิบก็จะได้เป็นปืน ลูกซอง ซองยาว เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะฮะ ต่อไปก็เป็นเวลที่เจ็ดสิบ เวลเจ็ดสิบก็จะได้เป็นกระเป๋านะฮะ เอ้ยกระเป๋าเท่นะ ก็เวลแปดสิบนะเวลแปดสิบก็จะได้เป็น เอ่ออยู่ไหนนะเมื่อกี้ เวลแปดสิบเวลแปดสิบจะได้เป็นระเบิดนะฮะเวลเก้าสิบได้เป็นท่าเต้น ท่าเต้นดอกไม้ ท่าเต้นเอาไปเลยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกลีบ อาจจะยังนะอาจจะยังหนึ่งร้อยกลีบเลยเหรอ กลีบเดียวก็คิดแล้วคิดอีกฮะ นี่ก็เป็นชุดผู้ชาย ไม่ได้มีความเท่เท่าไหร่หรือเปล่า แต่สำหรับผมผมไม่เท่นะ ผมว่าไม่เท่เลย โอเคเราก็มารับลูกซองเออลูกซองลูกซองแจกฟรีก็มีนะฮะ ถ้ารับรับครบก็น่าจะได้ ถาวรเลย ต่อไปกิจกรรมฮะกิจกรรมสายฟรีนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้ เป็น เอ่อ เล่นครบ สิบเกมนะฮะแรงใหญ่และ สี่ วี สี่ เออโอเค ถ้าเราเล่นครบ สิบ เกม แรงใหญ่หรือ สี่ วี สี่ ก่อนก็จะได้รับของไปเลย แต่ถ้าเราสังสังหารศัตรูครบ หนึ่งร้อย ตัวก่อนเราก็จะได้รับของไปเลยเช่นกัน เราทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ฮะ แต่เล่น สิบ เกมน่าจะง่ายกว่านะ เพราะว่าการสังหารน่ะฝีมือเราก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะนะ ก็นี่นะครับก็ได้รับมา สามอย่างก่อนนะผมผมเด็กสองเกมผมไม่ได้เป็นกล่องศพกล่องศพเท่เลยดูตุ๊ดตุ๊ด <laughs> แล้วก็เป็นเอ่อโทเค็นนะฮะแล้วก็ น่าจะหมดแล้ว หมดแล้วนะฮะ ก็หมดแค่นี้ฮะ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ